ขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุกาจะมยังพันเตวิตุงวิสุงกสายะ ติตันเนนะสหปัญจศีลานิยาจามิ ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงกถายะ ติตันเนนะสหปัญจศีลานิยาจามิตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงกถายะ ติตันเนนะสหปัญจศีลานิยาจามิ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมนังนิธิตา
อามาพัน อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง อิตายะ สุขายะ สุทินัง วัตเมธานัง ปัจจัยทานัง อาสวัคยาวัง นิพพานังโหตุ
เทวหาปูลาปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะตุทินังเปตานังอุปปติ วิจิตังปฏิตังนมังคิปเมวะตมิตตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปัณณระโสยถามะนิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรโย สุขีติมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ปะลาชยสิทธิฐานังลาภังโสติปะกยังสุขังพลัง สิริอายุจะวันโนจะโปคังวุฒิจยตวาจตวัตาจะอายุจะเสวสิทธิ พระวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติ พระวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสทาโสติ ภวันตุเต
สวากขาโตภะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนโสสาสังโฆสังฆังนามามิ